สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.6 ที่รักทุกคน กลับมาพบกันแล้วนะครับ ตามคำสัญญากับการเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการพินิจเนื้อเรื่องของสามัคคีเภทคำฉันท์ก่อนจากกันไปเมื่อคาบที่แล้ว ครูได้ฝากการบ้านไว้ว่า ให้นักเรียนทุกคนกลับไปค้นคว้าคำศัพท์ในเรื่องสามัคคีเภท นักเรียนทำมาหรือเปล่าเอ่ย ถ้านักเรียนทำมาแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนจะเริ่มเรียนเช่นเคยครับคำถามชวนคิดปุจฉานักเรียนคิดว่าเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ใช้คำประพันธ์ประเภทใดบ้างในการแต่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับวิสัชนาสามัคคีเภทคำฉันท์ใช้รูปแบบการประพันธ์เป็นร้อยกรองชนิดคำฉันท์ซึ่งเกิดจากคำประพันธ์ชนิดกาบ2ชนิดด้วยกันได้แก่กาบฉบัง16และกาบสุรางคนาง28นอกจากนี้นะครับยังเกิดจากคำประพันธ์ประเภทฉันท์ถึง18ชนิดด้วยกันโอ้โห18ชนิดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน18ชนิดนี้มีอะไรบ้างครับ รูปแบบการประพันธ์ประเภทฉันท์ชนิดที่1ครับอ่านว่าจิตรปทาฉันท์8นะครับ มานาวกะฉันท์8วิชุมมาลาฉันท์8สาลินีฉันท์11อุเปนทรวิเชียรฉันท์11อินทรวิเชียรฉันท์11อุปชาติฉันท์11อุปัฏฐิตาฉันท์11วังสัทธฉันท์12นะครับยังไม่หมดนะครับนักเรียนยังมีต่อครับไปกันต่อเลยผู้ชงครับประยาตฉันท์12โตดกฉันท์12กมลฉันท์12อินทรวงศ์ฉันท์12วสันตดิลกฉันท์14มาลินีฉันท์15สัททุลละวิกีลิตฉันท์19อีทิสังฉันท์21และสุดท้ายแล้วครับสัทธราฉันท์21ซึ่งนักเรียนจะต้องเรียนรู้ฉันท์ทั้ง18ชนิดนี้จากเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ผ่านเนื้อเรื่องของเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์ครับในประเด็นต่อไปเราจะมาพิเคราะห์เนื้อหาจากคำประพันธ์ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับวัสกรพราหมณ์เริ่มทำอุบายที่ชงชาติฉลาดยนต์คเนกลคนึงการกษัตริย์ฤทธิ์ชวีวานระวังเหือดระแวงหายเหมาะแก่การจะเสกสรรประวัติวันจโนบายมาล้างเหตุพิเชษสายสมัครสนสโมสรครูให้นักเรียนทำกันบ้านมาก่อนใช่หรือไม่มาดูสิครับว่าคำว่าประวัติแปลว่าอะไรประวัติคำนี้แปลว่าอะไรเอ่ยความเป็นไป ความเป็นไปนะครับแปลว่าความเป็นไปส่วนคำว่าวัจโนบาย วัจโนบายแปลว่าอุบายหลอกลวงนะครับ ยังไม่หมดนะครับพิเชษพิเชษแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่า ทำลายเอาแค่2บทก่อนทิชงชาติฉลาดโยนทิชงเนี่ยทิชงชาติทวิชาติทิชาชาติหมายถึงพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์ในที่นี้ก็มีชื่อว่าวัสกาลพราหมณ์นะครับวัสกาลพราหมณ์เนี่ยคาดคะเนแล้วว่าบัดนี้เหล่ากษัตริย์ลิชวีหมดความระแวงในตัววัสกาลพราหมณ์แล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการจะทำอะไรทำกลอุบายหลอกลวงให้ดำเนินต่อไปเพื่อทำลายความสมัครสมานสามัคคีของเหล่ากษัตริย์ลิชวีนะครับณวันหนึ่งลุถึงกาและศึกษาพิชากรกุมารลิชวีวรเสด็จพร้อมประชุมกันตระบัดวัสการมาสถานราชเรียนพลันถ้าแกล้งเชิญกุมารฉันสนิทหนึ่งพระองค์ไปหลู่ห้องหับระโหฐานก็ถามการณทันใดมิลี้ลับอะไรในกถาเช่นทปุจฉาพิชากรแปลว่าอะไรเอ่ยพิชากรแปลว่าวิชาความรู้ วิชาความรู้นะครับวิชาความรู้กถากถาแปลว่าถ้อยคำถ้อยคำ เมื่อแปลความจะพบว่าวันหนึ่งถึงเวลาเรียนหนังสือเหล่ากุมารลิชวีก็ไปพร้อมกันที่ห้องเรียน วัสกรพราหมณ์ก็ไปถึงสถานที่เรียนคือห้องเรียนนั่นแหละแล้วก็แกล้งเชิญพระกุมารมาหนึ่งพระองค์เข้าไปในห้องหับระโหฐานระโหฐานแปลว่าห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัวไปถามพระกุมารแล้วถามพระกุมารว่าจุดจุดจุดยังไม่บอกในสไลด์นี้เราจะไปเรียนรู้ในสไลด์ต่อไปว่าถามว่าอย่างไรไปกันต่อนะครับจะถูกผิดกระไรอยู่มนุษย์ผู้กระทำนาและคู่โคก็จูงมาประเทียบไถมิใช่หรือถามว่าอย่างไรเอ่ยนักเรียนถามว่าถูกหรือผิดใช่หรือไม่ที่ชาวนาทำนาต้องมีวัวมีควายต้องจูงโคจูงควายไปทำนาพระกุมารก็อาจจะงงๆอยู่พระกุมารก็ตอบไปว่ากุมารลิชวีขัดก็รับอัฐออือกสิเขากระทำคือประดุจคำพระอาจารย์คำว่าขัดตัวนี้นะครับแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินซึ่งแปลว่าลูกของเหล่ากษัตริย์ลิชวีซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับพระเจ้าแผ่นดินแปลความได้ว่าหลังจากที่พระกุมารได้ฟัง พระอาจารย์ถามว่าชาวนาต้องใช้วัวใช้ควายทำนาใช่ไหมพระกุมารก็ตอบว่า ก็เป็นจริงดั่งคำพระอาจารย์ เท่านั้นเองคำถามนะครับมาดูกันต่อว่าวัสกรพราหมณ์ทำยังไงต่อก็เท่านั้นถ้าเชิญให้นิวัตในมิช้านานประสิทธิ์ศิลป์ประสาทสารสมัยเลิกรู้เวลาอุรสลิชวีสันพระชวนกันเสด็จมาและต่างซักกุมาราชะองค์นั้นจะเอาความพระอาจารย์สิเรียกไป ณข้างในทะไต่ถามอะไรเธอเสนอตามวจีสัตว์กระส่ำเรา นิวัตนิวัตแปลว่าอะไรนะนิวัตแปลว่ากลับนิวัตแปลว่ากลับนะครับนิวัตแปลว่ากลับอุรส แปลว่าโอรสแปลว่าลูกชายของพระเจ้าแผ่นดินสัมแปลว่าหมู่แปลว่าพวกนะครับหมู่พวก เมื่อแปลความจะบอกได้ว่าหลังจากพระกุมารตอบเสร็จพระอาจารย์หรือวัสกลพราหมณ์ก็เชิญกลับไปคำว่าเชิญกลับไปคือเชิญออกไปนอกห้องนะแล้ววัสกลพราหมณ์ก็ออกมาสอนหนังสือตามปกติด้วยนิสัยของเด็กๆเมื่อเห็นพระอาจารย์เรียกเพื่อนเข้าไปหนึ่งคน พอออกมาปุ๊บก็ต้องถามว่าพระอาจารย์เรียกไปทำไมหรอ พระอาจารย์บอกอะไรท่านหรือเปล่าอย่างไรนะครับท่านจงบอกความจริงอย่าได้โกหกเรานะบอกความจริงมาเถอะหลังจากนั้นพระกุมารพระองค์นั้นก็ตอบไปว่า กุมารนั้นสนองสารวากวาทะตามเรา เฉลยพจน์กับครูเสาวภาพโดยคดีมา เอาเท่านี้ก่อนเพราะเท่านี้ก็ตีความแปลความได้แล้วคำศัพท์สำคัญเสาวภาพเสาวภาพแปลว่าอะไรเอ่ยเสาวภาพแปลว่าสุภาพสุภาพนะครับแปลว่าสุภาพส่วนคดีคดีแปลว่าเรื่องคดีแปลว่าเรื่องเมื่อเพื่อนถามพระกุมารก็ตอบว่า ตอบไปตามความจริงเลยตอบไปตามความจริงอย่างสุภาพว่าพระอาจารย์ถามว่าชาวนา ทำนาต้องใช้วัวควายใช่ไหม พอตอบเสร็จปุ๊บกุมารอื่นก็สงสัยมิเชื่อในพระวาจาสหายราชพันนาและต่างองค์ก็พาที ฉะไหนเลยพระครูเราจะพูดเปล่าประโยชน์มีเลอะเหลวนักละล้วนนีระผลเห็นบ่เป็นไป เถอะถึงท่าจะจริงแม้ถ้าพูดแท้ก็ทำไมแนะชวนเข้าณข้างในจะถามนอกบ่ยากเย็นชะรอยว่าทิชาจารย์ถ้าคิดอ่านกับท่านเป็นรหัสเหตุประเภทเห็นและแน่ชัดถนัดความ ความหมายของคำว่านีรผลแปลว่าอะไรเอ่ยถ้ารู้ความหมายนีรผลสามารถแปลความต่อได้นีรผลแปลว่าไม่เป็นผล แปลความได้ว่าเหล่าพระกุมารก็ถ้าพระกุมารพระองค์นั้นพูดจริงแล้วทำไมพระอาจารย์จะต้องเรียกเข้าไปถามเรื่องแบบนี้ในที่ห้องส่วนตัวด้วยทำไมถึงไม่ถามข้างนอกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยหรือว่าพระอาจารย์นักเรียนสังเกตไหมว่าคำว่าทิชาจารย์ครูบอกตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่าทวิชาติชงชาติทิชาจารย์หมายถึงพราหมณ์หรือว่าพระอาจารย์เนี่ยจะมีความลับบางอย่างบอกกับพระกุมารพระองค์นั้นนะครับไปต่อนะ และท่านมามุสาวาทมิกล้าอาจจะบอกตามพระจีจริงพยายามถลายแซงแถลงสารกุมารราชมิตรผองก็สอดคล้องและแคลงดานพิโรธกาดวิวาทการอุบัติขึ้นเพราะขุ่นเคือง พิพิธภัณฑ์ทไมตรี ประดามีนิรันเนืองกะองค์นั้นก็พลันเปลืองมลายประลาดพินาศลง หรือว่าพระกุมารพระองค์นั้นเนี่ยจะโกหกเราไม่บอกความจริงพระจีแปลว่าคำพูดถ้อยคำตามจริงถลายแซงแถลงสารคือแกล้งพูดโป้ปดไปเหล่าพระกุมารทั้งหมดก็เกิดความเคลือบแคลงคลางแคลงสงสัย พิโรธกาดวิวาทการอุบัติขึ้นเพราะขุ่นเคืองก็เกิดความขุ่นเคืองในใจจนนำไปสู่ความทะเลาะเบาะแว้ง พิพิธภัณฑไมตรีประดามีนิรันเนืองเหล่าบัดนี้ความสามัคคีเป็นอย่างไรบ้าง มลายปลาดปลาดแปลว่าอะไรถ้ารู้ปลาดตอบได้เลยปลาดคือหายไป บัดนี้ความสามัคคีของเหล่าพระกุมารก็หายไปเห็นไหมครับนักเรียนวัสกรพราหมณ์ยังไม่ทำอะไรเลยแค่เรียกเข้าไปถามว่ากินข้าวกับอะไรหรือชาวนาทำนาต้องใช้วัวใช้ควายใช่หรือไม่บัดนี้ความสามัคคีของเหล่าพระกุมารได้หายไปแล้วได้หมดสิ้นไปแล้วนะครับต่อไปครับล่วงลุรมานการอนุกรมหนึ่งณนิยมท่านทวิชงเมื่อจะประสิทธิ์วิทยยงเชิญวรองค์เอกกุมารในตอนนี้วัสกรพราหมณ์ก็เริ่มทำอุบายต่อยังไม่จบยังทำไม่จบนะครับยังทำต่ออนุกรมแปลว่าตามลำดับเมื่อเวลาผ่านไปตามลำดับนะครับผ่านไปตามเวลาการเวลาเนี่ยท่านวัสกรพราหมณ์ก็เข้าไปสอนหนังสือเหมือนเดิมเมื่อจะประสิทธิ์วิทยยงเชิญวรองค์เอกกุมารเอกะแปลว่าหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเชิญพระกุมารไปหนึ่งพระองค์เข้าไปหาเหมือนเดิมแล้วถามพระกุมารว่าอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันต่อเธอจะระตามพราหมณไปโดยเฉพาะในห้องระหุฐานจึงพฤติถามความพิสดารขอทประทานโทสะและไขนักเรียนสังเกตไหมว่าจังหวะการอ่านฉันของครูเนี่ยจะแตกต่างกันไปซึ่งมานวกะฉันคือฉันที่มีลีลาประดุจชายหนุ่มมันต้องรวดเร็วเป็นจังหวะจะโคนนะครับพระกุมารก็เดินตามพระอาจารย์ไปห้องระหุฐานระหุฐานแปลว่าที่ลับหรือที่สงัดเงียบที่สงัดหรือที่ลับแล้วจึงพฤติถามความพิสดารขอทประทานโทสะและไขแล้วก็ถามพระกุมาร ยาติและรูครูจะเฉลยเธอน่ะเสวยพัดกะอะไรในทินานี่ดีหรือไฉนพอหฤทัยยิ่งละกระมัง วัสกรพราหมณ์ถามว่าวันนี้พระกุมารเสวยพระกยาหารอะไร พัตตะอย่างเงี้ยแปลว่าอาหารก็ถามพระกุมารว่า กินอาหารอะไรอร่อยไหม พระกุมารก็ตอบว่า ราธก็เล่าเขานะประโยคตนบริโภคแล้วขณะหลังวาทประเทืองเรื่องสิปะทังอาคมยังสิขสภาในบทนี้มีคำสำคัญคืออาคมหรืออ่านว่าอาคมะแปลว่ามาถึงสิขสภาคือ ห้องเรียนแปลความได้ว่าพระกุมารก็ตอบไปว่าพระกุมารเสวยพระกยาหารแล้วก่อนที่จะเดินทางมายังห้องเรียนแห่งนี้หรือก่อนที่จะมาเรียนหนังสือ เศษอนุศาสตร์ราชอุรสลิชวีหมดต่างทักก็มาถามนายมานท่านพฤติอาจารยปา ระพักไรหลังจากออกจากห้องเหมือนเดิมเลยเหล่าพระกุมารก็มาถามพระกุมารพระองค์นั้นว่าพระอาจารย์ถามอะไรหรอพระอาจารย์บอกอะไรท่านนายมาแปลว่าใจความสำคัญนะครับเหล่าพระกุมารก็มาถามเหมือนเดิมว่าพระอาจารย์เรียกไปทำไมถามอะไร เธอก็แถลงแจ้งระบุมวลความเฉพาะล้วนจริงหฤทัยต่างบ่มีเชื่อเมื่อตริชไหนจึงพละในเหตุบ่มีสมพระกุมารพระองค์นั้นก็แจ้งไปตามจริงทุกความจริงเลยบอกว่าพระอาจารย์ถามว่ากินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไรก่อนจะมาแต่เพื่อนเป็นยังไงเหล่าพระกุมารเป็นยังไงไม่เชื่อนะครับ วัสกรพราหมณ์ก็ทำอุบายนะครับผลจากการทำอุบายจากการถามว่ากินข้าวหรือยัง คุณมนเคืองเรื่องนฤสารเช่นกกุมารก่อนก็ระดมเลิกสารแยกแต่คณะกลมเกลียวบ่อนิยมคบดุจจะเดิม นฤสารแปลว่าเรื่องไม่มีสาระนั่นหมายความว่าจากการตอบคำถามนั้นทำให้เหล่าพระกุมารเห็นว่าเป็นเรื่องไม่มีสาระ ตอบอะไรมาโกหกเรามาทำไมแล้วความสมัครสมานสามัคคีก็ พังลงไม่รักกันดังเดิมนะครับ ไปกันต่อเลยหลังจากวัสกรพราหมณ์ทำกลอุบายแบบเรียกไปทีละคนทีละคนแล้วเกิดอะไรต่อทิชงเจาะจงเจตกะละเหตุยุยงเสริมกระหน่ำและซ้ำเติมนฤพัฒก่อการละครั้งระหว่างคราทินวารนานนานเหมาะท่าทิชาจารย์ทะก็เชิญเสด็จไปบ่ห่อนจะมีสาระฤหาประโยชน์ไรกระนั้นเสมอในเสาะแสดงทะแซงถามเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนจะได้แปลความกันได้ กะละเหตุหรือกลเหตุแปลว่าเหตุแห่งการทะเลาะนะครับ นฤพัฒนฤพัฒแปลว่าเนืองเนืองเสมอกันส่วนในหรือนายยะแปลว่าเขาความความหมาย อ่ะมาแปลความวัสกรพราหมณ์ก็ยุยงยุยงยุยงทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อหาเหตุแห่งการให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งทุกครั้งที่มีโอกาสทำไปเรื่อยๆซึ่งการทำในครั้งนี้ก็คือการเรียกไปถามเรื่องที่ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ถามอยู่นั่นแหละถามทำไมถามเพื่อให้แตกความสามัคคีไงให้เกิดความระแวงกันไปกันต่อนะ และบ้างก็พูดว่าณแหนข้าสดับตามยุบลระบินความพระจะแจ้งกระจายมาละเมิดติเตียนท่านก็เพราะท่านสิแสนสารพัฒทลิทภาวะและสุดจะขัดสนเอาเท่านี้ก่อนคำว่าทลิทภาวะแปลว่ายากจนแปลความได้ว่านอกจากนั้นวัสกลพราหมณ์ยังเรียกพระกุมารแล้วมาถามว่ามีคนบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพระกุมารที่ยากจนที่สุดใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าเขาว่ากันมาแต่พระอาจารย์ไม่เชื่อหรอกนะ จะแน่มิแน่เหลือพิเคราะห์เชื่อพอยากยนณที่บ่มีคนทะก็ควรขยายความและบ้างก็กล่าวว่าณไหนข้าจะขอถามเพราะทราบคดีตามวจะลือระบือมาติฉินเยาะหมิ่นท่านก็เพราะท่านสิแสนสาระพันพิกลกายะพิลึกประหลาดเป็น จะจริงมิจริงเหลือมานะเชื่อเพราะไปเห็น ผิข้อบ่ลำเค็นทะก็ควรขยายความตรงนี้แปลความได้ว่า นอกจากถามว่าท่านยากจนจริงไหมก็เรียกพระกุมารพระองค์อื่นมาถามว่าจริงหรือเปล่าที่มีคนน่ะบอกว่าท่านเนี่ยพิกลพิการจริงหรือเปล่านะ แต่พระอาจารย์ก็ไม่รู้จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีแต่ยังไม่เคยเห็นนะไม่เห็นว่าความจริงเป็นอย่างไร ท่านควรจะเล่าให้เราพระอาจารย์ฟังนะว่าจริงหรือไม่จริง กุมารองค์เสาวนะเขาคดีตามกระทู้พระครูถามนยสุดจะสงสัยก็คำมิควรการครูรุท่านจะถามยาย ทซักเสาะสืบใครระบุแจ้งกะอาจารย์ทวิตแถลงว่าพระกุมารโน่นขานยุบนกตูการเฉพาะอยู่กะกันสอง พระกุมารพระองค์ที่ถูกพระอาจารย์ถามก็คิดตาม ถ้าพระอาจารย์ไม่มีเค้ามูลแห่งความเป็นจริงและพระอาจารย์จะมาถามเราทำไม กุมารพระองค์นั้นทมิทันจะไตร่ตรองก็เชื่อณคำของพฤติครูละวู่วามพิโรธกุมารองค์เหมาะเจาะจงพยายามยุครูเพราะเอาความบ่มิดีประเดตน ก็เพาะและต่อพิษทุรทิฏฐิมารจนลุโทสสืบสนทพิพาทเสมอมานะครับคำว่าประเดประเดคำนี้แปลว่ามอบให้หมดกุมารพระองค์นั้นไม่ทันจะไตร่ตรองให้ดีก่อนเลยก็เชื่อคำของใครคำของพระอาจารย์ พอเชื่อคำของพระอาจารย์เสร็จก็ไปโกรธพระกุมารพระองค์อื่นนะครับเพราะเอาความทั้งหมดที่พระอาจารย์ให้มาเนี่ยมาคิดด้วยทิฏฐิมานะก็โกรธและเกิดการทะเลาะวิวาทพิพาททะเลาะวิวาทกัน ไปกันต่อนะครับ และฝ่ายกุมารผู้ที่ชครูมิเรียกหาก็แหนงประดาราชกุมารที่ชงเชิญพระราชบุตรฤทธิ์ชวิมิตรจิตเมินณกันและกันเหินคณะห่างก็ต่างถือทนงชนกตนพละล้นเถลิงลือ ก็หารกระเหิมฮือมณฮึกบ่นึกขาม หลังจากเกิดความคลางแคลงความสามัคคีในเหล่าพระกุมารลิชวีแตกลงนะครับเหล่าพระกุมารที่ไม่ถูกพระอาจารย์เรียกไปก็เกิดความคลางแคลงสงสัยเหล่าพระราชบุตรก็ต่างเกิดความทนงในความสามารถของเหล่าพระบิดาของตนเอง ก็ไม่เกิดความเกรงกลัวและยำเกรงใครอีกต่อไปนะครับ และนี่ก็คือเนื้อความในช่วงต้นที่ครูนำมาให้นักเรียนได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งสามารถสรุปเป็นเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่1ได้ว่าใครก็คือวัสกรพราหมณ์ ทำอะไร สิ่งที่วัสกรพราหมณ์ทำก็คือทำลายทำอุบายเพื่อทำลายสามัคคี ทำที่ไหนทำที่เมืองเวสาลี แคว้นวัชชีครูเพิ่มให้แคว้นวัชชีนะครับ นานเพียงใดวัสกรพราหมณ์ใช้เวลาในการทำกลอุบายเพื่อให้แตกความสามัคคีถึง3ปีด้วยกัน3ปีต้องบอกว่าวัสกรพราหมณ์เป็นคนที่มีความอดทนมากพอสมควรเลยนะครับทำไมต้องทำแบบนี้ทำเพื่อต้องการขยายอาณาเขตใครต้องการขยายอาณาเขตพระเจ้าอาชาติศัตรูต้องการจะขยายอาณาเขตแล้วสุดท้ายครับผลเป็นอย่างไรผลที่ได้ก็คือ วัสกรพราหมณ์เข้ารับราชการในเมืองเวสาลีก่อนนะครับวัสกรพราหมณ์สร้างความแตกแยกในหมู่พระกุมารและผลข้อที่3ในช่วงแรกนี้นะครับเกิดความขุ่นเคืองในหมู่กษัตริย์ลิชวีนี่คือผลจากเหตุการณ์ในช่วงที่1จากการกระทำของตัวละครสำคัญคือวัสกรพราหมณ์ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราวิเคราะห์เนื้อหา อ่านฉันไปพร้อมๆกับครูแล้วคิดตามค้นคำศัพท์เราก็จะรู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเป็นลำดับ1 2 3 และ 4 ดังนั้นครับก่อนจากกันในวันนี้กิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดเกี่ยวกับอุบายและขั้นตอนการดำเนินงานของวัสกรพราหมณ์ที่ทำให้แคว้นวัชชีแตกความสามัคคี เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งต้องการให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดเกี่ยวกับอุบายและขั้นตอนการดำเนินงานของวัสกรพราหมณ์ที่ทำให้แคว้นวัชชีแตกความสามัคคี คงจะไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆม.6 ที่น่ารักของครูใช่ไหมครับและพบกับคุณครูได้ใหม่อีกครั้งในคาบเรียนหน้าเราจะมาต่อในช่วงเนื้อหาที่เหลือของตัวบทวรรณคดีเรื่องสามัคคีเภทคำฉันท์อย่าลืมครูเน้นย้ำเสมอว่าเราจะเรียนกันอย่างรู้เรื่องและเข้าใจก็ต่อเมื่อนักเรียนค้นคว้าคำศัพท์มาก่อนเมื่อนักเรียนมีคลังคำที่มากพอนำมาเรียนรู้ในห้องเรียนเราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันแล้ววันนี้ครับเวลาของครูหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้ากับพินิจเนื้อเรื่องวรรณคดีสามัคคีเภทคำฉันท์ในช่วงที่2สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน